ONE ลุมพินี 80 ครับ เปิดคู่มวยออกมาครบทุกคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนมวยชอบใครและคู่ไหนนะครับที่อยากจะดูเป็นพิเศษบ้างก็คอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันตรงนี้ได้เลยครับชกกันวันศุกร์ที่ 20 กันยายนนี้ครับ ONE ลุมพินี 80 นัดขั้นก่อนที่จะไปถึงนัดใหญ่ ONE ลุมพินี 81 นะครับตอนนี้เห็นกันแล้วครับคู่เอกก็คือการเจอกันของรักเอราวัณครับนักสู้เลือดเดือดวัย 23 ปีจากปัตตานีขอออกโรงทดสอบความฮอตของยอดนำชัยแฟร์เทคครับมวยปั้นจากค่ายแฟร์เทคที่กำลังฟอร์มสดวัย 20 ปีนะครับเป็นนักชกจากชลบุรีคือฟอร์มสดจริงๆนั่นแหละยอดนำชัยเนี่ยชนะมา 5 ไฟรวดล่าสุดแกชนะทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะชนะมวยเก่าๆด้วยนะตัวสดๆมาใหม่ๆยังโชคดีซ้ำป่างามแกตบน็อกมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าดีใช้ได้เลยในขณะที่ทางรักเอราวัณครับดังมาก่อนมีชื่อเสียงมาก่อนต่อยในเมืองกรุงมาก่อนแต่รักเนี่ยสะดุดแพ้ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับก็แพ้เฉพาะทรงชัยน้อยนี่แหละ2 ครั้งนะครับในวันลุมพินีแต่ก่อนนั้นแกชนะมาทุกตัวชนะชูซับชนะมหาสมุทรชนะชูโตะชนะนิโคลัสเลเตซินวานะไฟล่าสุดที่รักต่อยไว้คือวันลุมพินี 71 นะครับในขณะที่ยอดนำชัยนั้นต่อยไว้ที่วันลุมพินี 70 เพราะฉะนั้นแล้วความฟิตอะไรก็ยังไม่ห่างกันคู่นี้ถูกคู่มากๆรองคู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของเพชรน้ำงาม PK แสนชัยมวยไทยยิมเจอกับทางชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเพชรน้ำงามไฟล่าสุดมาทำได้ดีเลยนะครับก็ถือว่าหักปากกาเซียนเหมือนกันหลายคนมาเปิดตัวไฟแรกแล้วทรงไม่ค่อยดีนะครับก็น่าจะดับไปเลยแต่เพชรน้ำงามแกกลับมาได้ครับครั้งนี้จะเจอกับทางชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับนักชกที่มีรายการต่อเนื่องมากกว่าในพิกัด 127 ปอนด์มียอดดอยแก้วสัมฤทธิ์ครับเจอกับตีใหญ่วันของอม MBK ตีใหญ่ฟอร์มกำลังสดเลยนะตอนนี้ในขณะที่ยอดดอยครับเป็นมวยบู๊หัวใจแกร่งครับคู่นี้บู๊แน่นอนลุ้นนับน็อกได้เลยครับมีลำน้ำโขง BS มวยไทยทดสอบความแกร่งของอนุรักษ์วันของโอม MBK ครับอนุรักษ์เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะอันนี้ก็ต้องกลับมาครับไม่รู้ว่าจะต้านรุ่นพี่ไหวไหมก็ต้องเอาใจช่วยนักชกไทยของเราด้วยนะครับนักชกหน้าหล่อครับอนุรักษ์วันของโอม MBK หรือว่าอนุรักษ์ทีเด็ด99ครับมีแคสเวท114 ปอนด์เพชรนินมังกรนะครับเจอกับทางคมกริชเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ตครับคมกริชก็ถือว่าเก๋าเกมประสบการณ์ใช้ได้ขณะที่เพชรนินมังกรเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับถูกคู่ครับแล้วก็มีชบาแก้วกับน้องแอม ก็ความเก๋าประสบการณ์ครับมองไปที่น้องแอมอยู่แล้วครับวันนี้ชบาแก้วจะต้านอยู่ไหมหรือว่าจะมาทุบรุ่นพี่ไปเลยผมเชื่อว่าคู่นี้ขึ้นมาน้องแอมน่าจะต่อประมาณสัก 2-1 3-1 ได้แหละก็ต้องมาดูรูปร่างก่อนชกอีกทีนึงนะครับและก็มีการกลับมาแจ้งเกิดของเจ้าก้องไกลสอสมหมายครับครั้งนี้กับเจอกับทางเดนิสเดอมีคาปูครับเดนิสเนี่ย ก็ฟอร์มหลังล่าสุดแพ้เสือคิม แพ้น็อกเสือคิมแต่ก่อนนั้นแกชนะน็อกบัวเขียวนะครับ คือยังประมาทไม่ได้แหละก็แต่ว่าถือว่าไม่ใช่งานยากนักสำหรับทางก้องไกลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จัดมาตรงนี้ครับอายุอานาม 24 ปีจากตุรกีโมร็อกโกนะครับเป็นนักชกสัญชาติตุรกีโมร็อกโกเนาะเจอกับก้องไกลสอสมหมายที่ล่าสุด แพ้มา3ไฟต์ติดเลย แต่ก็ยังอยู่ในเส้นทางครับแพ้โอสทิสแพ้พันลิตแพ้โชเนอร์เชนเอาหน่อยครับก้องไกลถ้าไม่กลับมาไฟต์นี้น่าจะได้กลับไปยาวๆเลยครับน่าจะต้องกลับไปต่อยมวยไทย5ยกเลยครับสำหรับทางก้องไกลครับก็ต้องรอดูรอชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักชกไทยของเราด้วย มีคู่อื่นนะครับ ตุยทิศวิไลเจอกับทางมาฟอนเบกคาโครอฟครับคู่นี้ก็น่าดูนะครับตุยทิศวิไลจากเมียนมาแล้วก็มี MMA ครับ MMA วันนี้จัดมาเป็นคู่ที่4นะครับแคสเวท130 ปอนด์อัสวาเบกโคเมียซาเอฟเจอกับทางเบกตูเซนิเบกอูลูครับแล้วก็มีมวยไทยแคสเวท117 ปอนด์เอมิลี่ชองครับเจอกับทางโคกะเชสนะครับคู่2 MMA รุ่นไลท์เวทดาวิสคุกเจอกับทางจังจอนกิลคู่แรกปล้ำจับล็อกครับเสริมเข้ามาเป็นญี่ปุ่นเจอญี่ปุ่นครับโชยะอิชิกุโระเจอกับทางฮิวริวนิวะครับนี่คือคู่มวยทั้งหมดในศึกวันลุมพินี 80 ชอบใครบ้างครับในศึกนี้3ตัวตรงมีไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับแล้วแฟนมวยท่านไหนอยากจะได้ทีเด็ดมวยนะครับกลุ่มของ Tiger 711ครับก็ร่วมพูดคุยกันได้เสมอนะครับ @Tiger711 ก่อนเพื่อนๆในไลน์หรือว่าเข้ากลุ่มไปร่วมพูดคุยกันครับส่งทีเด็ดมวยตู้นะครับเป็นมวยไทย5ยกทุกศึกทุกสายเลยครับ